ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เด็กๆแล้วก็พ่อแม่ของเด็กๆทุกคน มีความสุขนะฮะตั้งใจเรียน วันนี้เกรดเฉลี่ยเราเท่านี้ปีหน้าหรืออะไรเราอาจจะได้ดีขึ้นนะเราคงจะมีโอกาสมาพบกันอีก
อ๋ออยู่ที่บางพลีค่ะ
ข้างหน้า ไม่ใช่แค่วันนี้
อยู่ที่บางพลีค่ะทุกคน
นะฮะขอฝากฝากไว้หน่อยครับขอบคุณครับ
อ๋อขอเสียงปรบมือให้กับ
บ้านเอื้ออาทรค่ะ
โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะคะฝากไว้นะอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องเราชาวชุมชนในแถบบางพลีด้วยกันเนาะนะคะลำดับต่อไปนะคะก็เรียนเชิญ มอบทุนการศึกษาเนาะ
ใกล้ๆหน่อยมันเข้าไม่ได้ค่ะมัน
นะคะเพราะว่าได้ยินข่าวว่าคิวเราเป็นคิวแรกของพี่กับน้องแก้มบุ๋มใช่ไหมได้ยินข่าวว่าจะไปที่เหนือกันนะคะฉะนั้นเรามามอบทุนการศึกษานะคะ
คนเยอะเยอะมาก คนเยอะมาก คนเยอะมาก
กติกาของการมอบทุนการศึกษาค่ะพี่เป๊กคะคือพี่พีกับน้องแก้มบุ๋มให้เกรดเฉลี่ยน้องที่มอบทุนการศึกษาคือ
ประมาณเที่ยงค่ะคุณบุกไปประมาณเที่ยง
สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปนะคะทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดทุนด้วยกันค่ะ เออนะคะ
ร้อนค่ะร้อน
เนาะนะคะมา เริ่มเลยไหมคะ อ่า ประกาศชื่อ
น้องไปรับทุนแล้ว
อ่า ลำดับประกาศไม่ต้องประกาศชื่อแล้วเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะให้พี่พีน้องแก้มบุ๋มมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่เรียนดีกับชาวชุมชนบ้านนครจังหวัดบางพลีประกาศสี่ของเรานะคะทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดทุนด้วยกันนะ
มากันครบเลยใช่ค่ะ
หันหน้ามารับทุนครับหันหน้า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  หมายเลขอะไร
หันหน้าลูกหันหน้าน้องหันหน้าให้พี่กับน้องให้พี่กับผมเลยนะตอนนี้ อ่า นะคะ
มาครบค่ะ
อ่า โอ้โห
คนเยอะมาก
ทุนมาส่งมาเจ็ดสิบเจ็ดคนด้วยกันนะคะที่ผ่านเกณฑ์เนาะนะคะก็พี่พีกับน้องแก้มบุ๋มก็มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดทุนเหมือนกันนะ อ่า
เห็นไหม เห็นคุณผู้หญิงไหม
ล็อตแรกผ่านไป
คนเยอะมากค่ะทุกคน
อ่า
นี่ค่ะ บ้านเอื้ออาทร
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ใหม่บางพลี
อ่ะขึ้นมาเลยลูก โอ้ นะคะ
เด็กน้อยเยอะมาก
อ่าได้เสร็จแล้วข้างหน้า
น้องคนนี้น่ารักจังเลย
อ่าถ่ายรูปรวมทีละยี่สิบเนาะ นะคะ อ่า อ่าถ่ายรูปรวมก่อนนะคะเซตแรกยี่สิบทุนการศึกษา
ตรงกลางนิดนึงครับตรงกลางนิดนึงครับคุณแก้มบุ๋มครับเชิญเชิญกลางเวทีนิดนึงครับขยับมาครับขยับมาครับขยับมาครับ
อยู่ที่บางพลีค่ะ ไม่ได้ไปค่ะ
อ่าขยับมาน้องๆขยับตามมาครับขยับตามมาซ้อนแถวก็ได้ครับอ่าอ่าซ้อนแถวก็ได้ครับซ้อนแถวครับอ่าคนตัวสูงซ้อนแถวเข้ามาซ้อนแถวเข้ามาอ่าตัวสูงเข้ามา
อ่า
อ่า
ที่แรกเนาะที่เราได้รับทุนการศึกษาก็จะจะตื่นเต้นนิดนึงนะคะนะ
อ่าตัวสูงอยู่แถวสองอ่า
นะ ก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะ
อยู่ที่บางพลีค่ะ
โอเค ว้าวค่ะ ชูทุนการศึกษาหน่อยลูก
อ่าชูมาครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบังหน้าตัวเองสิอย่าบังอ่าตรงหน้าออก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  อ่าเอาตรงหน้าอกตรงหน้าอกลูกมันบังหน้าตัวเองลูก
ได้ยินไหมทุกคน
ว้าว
อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ลงฝั่งซ้ายมือเลยลูก
ลงฝั่งซ้ายครับอ่าโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนเยอะมากค่ะทุกคน เดี๋ยวจะไปกินไอติมก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
อ่ะ
จะไปขอไอติมเขามากิน
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง โอ้โห นะ
ฮึ คะ ไลฟ์ไลฟ์ผู้หญิงดู
ร้อย
<laughs> อะไรนะ
เอาอะไรออก โทรหาพี่บอลพี่จุ๋มไปดึงตุ๊กตาในในถุงที่หนูเก็บไว้ว่าจะเอาไปเชียงรายอ่ะ
เออ
ตัวใหญ่ออกมาสักสองสามตัวไอ้ตัวกระต่ายก็ได้หรืออะไรก็ได้ดึงมาดูดิสักกี่ตัวดี
อุ้ยมันอยู่สูญญากาศมันจะพองขึ้นมานะสิ
งั้นมีตัวไหนอ่ะ
มันมีมันมีกระเป๋าเออกระเป๋าหนึ่งน่ะเอาได้แต่ว่า
อ่า ถ่ายรูปกับพี่พีทนิดนึ
มาแต่ว่าเพิ่มให้พี่สัก
ง
สักกี่ตัวดีอ่ะ
พี่หนุ่ยฝากหน่อยอันนี้ไรเออเออ
ห้าเหรอ
พอไหม
พี่ว่าพอไหม
หรือไม่ต้องเลย
ว้าว
เนาะ
เยอะจริงๆนะคะเด็กเรียนดีในชุมชนเราเยอะมากๆนะคะปีหน้านะคะคิดว่ายังไงพี่พีทกับพี่กระบุ๋มยังไงก็ต้องมาแจกทุนเลยแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆเตรียมคุณสมบัติไว้เนาะนะคะเตรียมคุณสมบัติไว้เลยนะคะสำหรับทุนการศึกษานะคะน้องๆที่มีเกรดเฉลี่ย สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปเนาะนะคะ
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่าขอบคุณครับทางด้านซ้ายครับด้านซ้าย
อ่า สี่สิบท่านแล้วนะ ย่อย่อลูกย่อย่อหน่อยลูกย่อย่อย่อเออย่อย่อลูก เออ เออ อ่า
กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
กดไลค์หน่อยลูกกดไลค์หน่อย อ่า
อ่าขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเด็กๆครับอ่าอ่าเดี๋ยวลงจะไม่ดีครับ
โอเค ลงฝั่งซ้ายมือเลยค่ะลำดับต่อไปค่ะ
อ่า
อ่า สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
อ่าชูทุนการศึกษาหน่อยที่หน้าอกเนี่ย
อ่าค่ะ
กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
อ่ากดไลค์ด้วย อ่า
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ลง
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ